อ่าอาทิตย์ที่เราก็อยู่ในช่วงสอบปลายภาคด้วย ผมก็นั่นแหละไม่ว่างเด็กดีอ่านหนังสือนะ ผมก็เพิ่งมาว่างอัดคลิปนี่แหละ คิดถึงว่าหายไปนานเลย คนดูคิดถึงผมไหมวะ ขอคนละไลค์หน่อย ตอนนี้ผมก็ทำงานเขี้ยวกุดอยู่นะ เป็นงานที่ต้องแย่งกันกดนี่แหละ ผมก็รออยู่ อันไหนมันว่างผมก็เสียบต่อเลยนะ ก็ดูจากพวกนี้นะ อันนี้ก็มีสามนาทีนะ ใกล้จะว่างแล้ว ผมก็ก็รอเสียบต่อแล้ว ผมก็ซื้ออาหารมาตุนไว้แล้วเป็นสิบสิบโลเลย เอ้ยไม่ใช่สิบอันนะ สิบอันก็อันละยี่สิบนาทีก็ตีไปสองสองร้อยนาทีไป ประมาณสามชั่วโมงอ่ะกว่าจะหมด ตอนนี้ผมเลเวล เลเวลนี้แล้วนะ เลเวลสี่แล้ว ใกล้จกปูนได้แล้ว ใกล้ใกล้ใกล้ซ่าได้แล้ว เออ เดี๋ยวถ้าเวลห้าเดี๋ยวผมไปซ่าให้ดูนะ อันนี้ผมก็รอเสียบคนนี้เลย สองนาที รอดู อันนี้สามสิบวิ ผมมีอาหารอยู่ อาหารผมก็ซื้อตุนไว้ในรถนะ มันก็สามารถยัดเข้าไปได้ ถึงช่องไม่จะบอกตันแค่หนึ่งช่องแต่มันยัดเข้าไปได้นะ อันไหนไม่เอาเนาะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ว่างเปล่าเนี่ย โหลพี่ชาย ไปเก็บมังกรด้วย เหลือสามสิบวินะ พี่ตัวจีอะ เออ จะไว้จัด จะไว้จัด แย่งดีไหมวะ โอ้ย อันนี้เขาให้อาหารวะ เอาเหี้ยแคสเลย อ่าแย่งทันไหม ทำไมมันแหลกจังวะ แหลกๆจังวะเนี่ย มันแย่งทันเขามาเนี่ย คอมก็ไม่ได้กากขนาดนั้น แต่เล่น แต่เล่นไปแล้วมันแหลกว่ะ ในเซิร์ฟมันกากว่ะเนี่ย ตอนนี้คนเล่นร้อยสามเอ็ด ไม่รู้ว่าเด็กๆมันปิดเทอมกันยัง แต่ว่าคนเล่นเยอะจัด อีกประมาณสี่ตัวมั้ง ค่อยเวลห้า ไม่รู้ว่าซื้อรถอะไรแล้วมัน ซื้อรถอะไรแล้วมันขับดีเหมือนกันนะ เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อสักคันเลยตอนนี้ ผมแย่งเขาเขาจะงอมมาเนี่ย เฮ้ย เขาจะงอมลบเกมทิ้งมาเนี่ย นายบัตเตอร์
เยี่ยม สวัสดีครับ
อุ้ย เสียงอย่างดังอะ
คนเยอะครับ
นายกี่ขวบเนี่ย
อะไรนะครับ
นาย นายกี่ขวบเนี่ย ตอนจิ๋วจัง
สองขวบครับ
เอาดี skin นี่ลงกี่บาทเหรอ
สามร้อยห้าสิบ point ครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ
โอ้ โอ้ อัน อันนี้แม่เหรอ อันนี้มามีเหรอ ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ย ขอตังค์หน่อยครับ เขี้ยวกุดมันก็เป็นงาน เอ เอฟ เค นะครับ แต่ว่าเราเลี้ยงไปปุ๊บ เราต้องรอสิบนาทีเพื่อให้อาหารมันอีกรอบนะ ไม่งั้นมันก็จะตาย ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าเราปล่อยจอนานเกิน มันก็จะตายได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ตังค์ อ่า ก็เสียเวลาไปอีก สองร้อยสิบห้าได้หกห้านะครับ ได้ประมาณห้าสิบ เอ พี ใครจะมาแย่งอุ้ยแย่งทำไม คนไทยด้วยกัน เออเออเออ เออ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  น่าจะมีสองอันนี้ที่ต้อง ต้องการเลเวลห้าแล้วก็เป็นงานดำจกปูนพวกนี้ นะ ก็เลเวลห้าแล้วผมก็น่าจะลองทำ อ่ะตอนนี้ผมก็เลเวล เลเวลไหนวะดูกันเลเวลห้าเรียบร้อยแล้วมั้ง นี่นะครับเลเวลห้าพอดีเป๊ะ อืม ก็ไม่รู้ทำงานอะไรได้บ้าง ก็จะลองไปหาดูนะตอนนี้ก็ไปซ่อมรถกัน เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือ ไม่ยุ่งดีกว่า ขายยาหรือเปล่าเนี่ยมายืนแบบนี้ สามห้าโคตรสวย
มีเรามี จี โอ วี เราประกาศแล้วนอกก็ได้อ่ะช่วงเช้าเปิดอ่ะให้เปิดให้เล่นนัก
ทำไมแรงจังเลย
สองสามชั่วโมงอ่ะแต่ขอเป็นเมืองเดียวเพราะว่าอ่ะตำรวจตำรวจน้อยก็ว่าไปถูกไหมผู้เล่นเขาก็เข้าใจแล้วถูกไหม
ใช่ใช่
อืม ลงไปดูอ่ะลงไปดูของอันนี้นะเว้ยเขาสี่โมงเขาก็เล่นกันละสี่โมงสามโมงสี่โมงเล่นกันละ
ปกติช่วงปิดเทอมเขาก็ต้องมีแบบตำรวจเข้าประจำที่ไม่มีเลย
เดี๋ยวลุงว่าจะลองไปคุยอยู่เนี่ยเดี๋ยวลุงจะลองคุยกับปอดูนะว่าแบบจัดหน่อยไหมเพราะว่า กลางวันเนี่ยคือมันปิดเทอมแล้วเนี่ยเด็กมันเด็กมันเล่นกันเยอะอ่ะเอาง่าย ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวลุงจะลองไปคุยกับปอดูว่าเออ
ไม่รู้มันแหลกอะไรเหมือนกันนะครับทุกคนเมื่อกี้โคตรแหลกเลย ที่ผมเห็นเลเวลห้าเนี่ยมันสามารถสมัครงานส่งอาหารได้แล้วก็สมัครงานส่งพัสดุได้นะครับเป็นเลเวลห้าทั้งสองเลย ผมก็จะไปลองทำเนาะ อาจจะทำคลิปลง ส่งพัสดุหนึ่งชั่วโมงได้อะไรบ้างประมาณนี้อ่ะเจอกันบ๊ายบาย